นาเดียมาลูก
กลับยัง กี่โมงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล้มไปไปได้แล้วลูกไป
กี่โมงแล้ว
ก็นั่นแหละเดินย้อนไปนั่นแหละเผื่อเจอนู่นเจอนี่
ไปแล้วเดี๋ยวให้ไปเล่นอยู่ตรงปากทางอ่ะ ให้เล่นจนหมดเวลาเลย
นู่นพี่ซาร่ากับพี่ลูกแก้ว
นาดา
ระวังลื่นลูกนั่น
โอ๊ย
อ่านั่นไง
ไง
อ้าว
โอ้ย
ยังไม่ทันขาดคำ นาเดียระวัง
ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว
นาเดียระวัง
ระวังตกลงไปนะลูก ตกลงไปจ่อมเลยนั่นน่ะ
นาดาไม่วิ่งสิ โอ้โห
อืม <laughs> ต้องถึงต้องถึง
ต้องไม่แคร์อะไรทั้งนั้น
ตูดเปียกแน่นอนอ่ะบอกได้เลย
อ่ะนาเดียนั่นน่ะสามเหลี่ยมใครปั้นไว้ไม่รู้น่ะ ถือมา
ได้
ป้าเด็กขา ให้ ให้พี่เขาไปนั่งถ่ายกันบ้างเลย
เอออย่ามากวนพี่เขาเลยลูก
ให้พี่เขาไปนั่งถ่ายกันบ้างเลยเร็วมานี่ เรามีภารกิจ นะ ไม่ได้ของเตรียม
ไม่ของกินไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ได้ขนม
ของจริงเหรอ
ของกินมันก็มีแหละตามนั้น